Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ครับ เอ้ย ทุกคนครับ สวัสดีกันครับ ทุกคนทุกท่าน
คลิปแล้วไง
เดี๋ยว ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมนี่ก็คลิปสั้นๆโง่ๆนะครับ ผมมีสิ่งหนึ่งจะมาบอกครับ ผมเจอ FC แล้วครับ น่ะเห็นไหมไอเบคอนนั่นน่ะ นั่น FC ผมเองครับ ซึ่งคนที่เป็นใครไอคนเนี้ยที่เป็น FC ผมอะ ถ้าเกิดคลิปเนี้ยออกไปเมื่อไหร่อะคุณช่วยมาคอมเมนต์ด้วย ว่าใช่ว่าเป็นคุณหรือเปล่า คนเนี้ยเข้ามาขอผมผลของผมเว้ย แต่พอดีว่า ผมให้เขาไม่ได้อะ พอมันจะกดพอผมเก็บกดแคปหน้าจอทีไรมันจะบั๊กแบบเลื่อนหน้าจอไม่ได้ทุกคน นะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลง Area 11เราจะมาฆ่าบอสให้ได้ จำคลิปก่อนได้ไหมคลิปเก่าอะ เออ นั่นแหละ ซึ่ง เพื่อคุณไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขีดเส้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยว
ลิงก์ใต้คลิปไม่ใช่เหรอ
หยุดพูดแล้วมั้นั่นนะครับ ไอหมอเนี่ยครับ ตัวเล็กกระจี๊ดลิดนะครับ นะ ซึ่งมันเป็นตอนที่ผมเล่น Blox Fruits อยู่นะครับ ตอนที่ผมกำลังฟาร์มตังค์ตังค์ผมมีประมาณนี้ นี่ครับ ตังค์ผมมีประมาณนี้ นี่ แล้วผมก็มีฮาคิสังเกตมีฮาคิเต็มตัวนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วผมก็มีค่าหัวล้านหนึ่ง แล้วก็สร้างกิลด์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งผมอะให้คนนี้เข้ากิลด์ผมไม่ได้อะอยากให้เข้ากิลด์มากเลยอะทุกคน ใครคนนี้ที่เป็น FC ผมอะ จริงๆแล้วผมจะกะว่าจะให้ผลเว้ย แต่มันดันบั๊กก่อนนะครับทุกคน คนเนี้ย ผม add เข้าไปแล้ว แต่ถ้าเกิดตอนแต่ว่าตอนเนี้ยผมเพื่อนเต็มอะครับ เดี๋ยวคนเนี้ยผมจะรอให้คนนี้รับผมก่อนนะครับ ดีนะ เจอ FC ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอ้ยครั้งที่3แล้วเนี่ย ที่เจอ FC นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เบย